แม่กิ่งให้ดูความตะมุตะมิของเด็กๆค่ะ แม่กิ่งนั่งดูทีวีพากันมานั่งเฝ้าลุมล้อมกันแบบนี้ ดูซิพี่ทองแท้ทองแท่ง พอดีวันนี้แม่กิ่งซื้อที่ลับเล็บมาให้เด็กๆ แล้วก็ประกอบเอง ไหนดูสิลูก เอาเท้าเขี่ยเร็ว เอาเท้าเขี่ยแล้วลูก เล่นเป็นไหม เนี่ยค่ะ บางคนก็หลับ บางคนก็ยังไม่หลับ บางคนก็ห่วงเล่นอยู่ โดยเฉพาะสาวน้อยคนนี้ ทองหยด อุ้ย นี่ค่ะเด็กๆ ทองมาอยากเล่นเหรอลูก ฮะ ไหนทองมามาดูซิมันอะไรนะแม่นะ บะยังหนูยังไม่เคยเห็น นี่ค่ะ เรามาดูลีลาการนอนของสาวน้อยคนนี้ค่ะ ทองเต็ม นอนกีดกายมากเลยนะลูก ฮะ ฮะ ทำไมหนูนอนกีดกายอย่างเงี้ยลูก ฮะ นี่ค่ะ แต่ละคนก็จะมีแบบฉบับของตัวเอง ส่วนคนนี้ คนนี้ก็ ลีลาเยอะกว่าใครค่ะ เอ้าแม่ลูกคู่นี้ทำอะไรกันลูกฮะ เอาแม่ลูกทำอะไรกัน โอ้เห็นนั่งกอดคอกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย หืม ทองมาไม่ต้องไปยุ่งกับน้องนะลูก เอ้าพี่ทองแท้ พี่ทองแท้กับทองเพิ่มไปอยู่อย่างนั้นกันได้ไงลูกดีกันแล้วเหรอ ฮะเราสองคนน่ะดีกันแล้วเหรอลูก ดูค่ะดูดูทองแท้กับทองเพิ่ม นั่งมองตากันเฉยเลย เวลาดีก็ดีเวลาทะเลาะกันก็ทะเลาะค่ะเด็กๆแม่ทองมานั่งดูเหรอลูก ไม่ต้องไปขยับใกล้เขานะไม่ต้องไปขยับไปใกล้เขานะค่อยๆขยับ ค่อยๆไปขยับเข้าใกล้เทียนิดเทียนิด ไม่ต้องไปขยับเลยออกมาเลย ไปขยับเข้าใกล้ดมเขาค่ะ เออเออทองมาเดี๋ยวเถอะ แม่กิ่งให้ดูทองแท่ง เมื่อกี้ทองแท่งกับทอง เพิ่มค่ะไอ้ทองเติมค่ะ พากันมานั่งเขี่ยทั้งๆที่แม่ทองเพิ่มยังกินอยู่ จริงๆพวกเด็กๆเขากินกันแล้วนะคะแต่ว่า กินเท่าไหร่ก็อิ่มกันไม่เป็นค่ะเด็กๆแล้วก็นี่ก็มานั่งเฝ้า ทองหยดเองก็เหมือนกันเมื่อกี้ก็ไปเขี่ยเหมือนกัน นั่งดูเหรอลูกว่าเมื่อไหร่แม่ทองเพิ่มจะกินเสร็จนะจะเหลือไว้ให้พวกหนูไหมนะ ใช่ไหม จริงๆเด็กๆไม่ให้กินเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าเขากินเท่าไหร่เขาก็ไม่อิ่ม กินไม่มีพอค่ะ ว่าไงลูกฮะ เนี่ยค่ะ ดูดูดูทอง ทองเติม ดูทองเติม เมื่อกี้ก็รอบหนึ่งละปีนแล้วเอามือเขี่ยเขี่ย พอแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะลูกนะ นะ เนี่ยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคืนนี้ต้องงดอาหารแล้วนะลูก ทองแท่งของแม่คืนนี้ต้องงดอาหารนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำหมันแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทองแท้กับทองแท่งไปทำหมันแล้วค่ะ แต่คืนนี้ต้องให้งดอาหารแล้ว สองหนุ่มของเรา สองสาวสบายตัวแล้วค่ะ สองสาวของเราสบายตัวแล้วทองมีกับทองมาศ เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะลูกนะ เป็นกำลังใจให้ผมทองแท่งกับทองแท้กับพี่ทองแท้ด้วยนะครับ